สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมอาร์ตนะครับมากับสุดหล่อคนนี้นะครับน้องมาเฟียหลายท่านอาจจะเคยเห็นกันแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของฟาร์ม Heropom นะครับที่เพิ่งคลอดออกมาสดๆร้อนๆเลยนะครับก็เลยเอามาโชว์ให้เห็นกันสักหน่อยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดียังไงมีหน้าที่อะไรก่อนอื่นเลยผมบอกก่อนว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะเกี่ยวกับเรื่องขนเรื่องข้อนะครับเรื่องผิวหนังโดยเฉพาะแต่เป็นจากภายในก็คือการกินนั่นเองเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราได้ทำผลิตภัณฑ์ตัวที่เป็นตัวในกลุ่มของพอยตันคือภายนอกไปแล้วใช่ไหมครับทั้งสเปรย์พอยตันช่วยลดขนพันกันบำรุงเส้นขนจากภายนอกแล้วก็ตัวแชมพูที่บำรุงเรื่องขนด้วยนะครับช่วยเรื่องขนด้วยตัวแชมพูพอยตันแล้วก็สเปรย์พอยตันตัวนี้คู่กันใช่ไหมครับตัวนี้ผมทำมาแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมจากด้านนอกภายนอกใช่ไหมครับวันนี้นะครับผมก็เลยทำขึ้นมาอีกหนึ่งตัวซึ่งเป็นตัวที่พิเศษมากๆตัวนี้คือตัวที่สุดยอดมากๆจริงๆผมใช้คำว่าสุดยอดเลยเพราะว่าหนึ่งฟาร์มของเราอ่ะเป็นฟาร์มที่พัฒนาเพาะพันธุ์สายพันธุ์ปอมเมอเรเนียนใช่ไหมครับเราจะรู้ดีว่าจุดเด่นจุดด้อยของสายพันธุ์นี้มีอะไรบ้างแน่นอนเรื่องที่เป็นข้อด้อยเลยคือเรื่องข้อสะบ้าครับสะโพกพวกนี้นะครับเรื่องขนที่เราอยากให้ขนสวยขนบึ้มขนดีบางตัวมีปัญหาเรื่อง black skin นะครับผมตัวนี้ช่วยได้นะครับเป็นตัวที่ให้ทานนะครับผมมาเลยครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของผมเลยตัวนี้นะครับชื่อเรียกง่ายๆเลยนะครับขนฟูนะครับผมจำชื่อนี้ไว้ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับขนฟูคือตัวชื่อผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่ผมทำขึ้นมานะครับแน่นอนตัวขนฟูตัวนี้ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเน้นไปทางขนเน้นไปทางผิวหนังแต่สิ่งที่คุณได้ไม่ต่างคือการลดเรื่องความอักเสบของผิวหนังด้วยทำให้ผิวหนังที่บางตัวมีอาการอักเสบภายในนะครับอย่างเรื้อรังอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็สามารถช่วยได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องข้อสะบ้าทำไมถึงช่วยเรื่องข้อสะบ้าเรื่องข้อสะโพกเรื่องการอักเสบของพวกข้อต่างๆบำรุงข้อได้เรามาทำความรู้จักกับตัวนี้ก่อนครับตัวนี้นะครับ ingredient หลักหรือว่าวัตถุดิบหลักผมใช้เป็นตัว krill นะครับงงกันแล้วใช่ไหมครับว่า krill คืออะไร krill นะครับก็คือเป็นสัตว์นะครับในตระกูลของกุ้งนั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นอาหารของปลาวาฬนะครับซึ่งจะเป็นตัวเล็กมากๆนะครับตัว krill ตัวนี้นะครับมีในทะเลอยู่แล้วนะครับหลักๆนะครับของตัว krill นะครับก็จะมีทางนอร์เวย์นะครับแล้วก็ในญี่ปุ่นนะครับก็มีแต่ว่าผมเลือกตัว krill จากประเทศนอร์เวย์เพราะอะไรในส่วนของ Japan หรือญี่ปุ่นเนี่ยแน่นอนเขาเคยมีพวก สารตะกั่วพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับจากสงครามโลกที่ต่อเนื่องในตามพื้นผิวดินชั้นลึกอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งนะครับตัวนี้มีการแทรกซึมลงไปในทะเลแล้วไอ้ตัว krill เนี่ยด้วยมันเป็นสัตว์ที่เล็กมากๆ sensitive มากๆแค่มีพวกนี้เป็นโลหะหนักที่ซึมเข้าไปนิดนึงอ่ะมันก็จะสะสมในร่างกายเขาแล้วทีเนี้ยเราจะนำตัวเขามาเป็นวัตถุดิบหลักอ่ะมันก็มีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผมจึงไม่ได้เลือกที่ญี่ปุ่นนะครับแต่ว่ากลับไปเลือกที่นอร์เวย์แทนนะครับตัวนี้เป็นตัวที่นำเข้าจากนอร์เวย์นะครับตัว krill ตัวนี้นะ krill oil ตัวนี้ที่เป็น ingredient หลักของตัวผลิตภัณฑ์เจ้า KHOON FU ของผมเนี่ยหลายคนนะครับอาจจะเคยได้ยินคำว่า krill เนาะหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินตัว krill เนี่ยจริงๆแล้วในผลิตภัณฑ์ หรือว่ายาเวชภัณฑ์บางชนิดบางยี่ห้อหลายผลิตภัณฑ์เคยเอามาทำจริงๆก็ใช้นะปัจจุบันก็ยังมีหลายแบรนด์ที่เอามาทำนะครับเพื่ออะไรเพื่อรักษาเรื่องข้อสะบ้าเพื่อรักษาเรื่อง ผิวหนังการอักเสบแต่ต้องบอกก่อนนะครับในตัวนั้นน่ะที่เขาทำกันมา60 เม็ดเนี่ยมันมีตัว krill เนี่ยหรือว่าตัวน้ำที่เป็น oil krill oil เนี่ยแค่ประมาณ 12 ml เท่านั้นนะครับไม่ได้เยอะเลยนะครับแต่วันนี้ของเราเนี่ยมาบรรจุในนี้ถึง 250 ml นะครับ250 ml ผมจะบอกว่าใช้ได้ครึ่งปีใช้ได้เป็นปีนะครับตัวนี้ผมเปิดที่ราคา 1,350 บาทหลายคนอาจจะคิดว่าโอ้โห250 ml 1,350 บาทนี่แพงไปไหมผมบอกเลยว่าไม่ได้แพงเลยนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์เนื้อข้างในให้เห็นเลยนะครับตัว krill oil ตัวนี้นะผมจะโชว์เลยนะครับเนื้อเป็นสีส้มแบบนี้นะครับผมตัวนี้ไม่ใช่สีผสมอาหารใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่เนื้อเป็นสีส้มแบบนี้เลยเทให้ดูเลย นี่เป็นเนื้อแบบนี้เลยนะครับทุกท่านครับเนื้อใสๆเป็น oil แบบนี้นะครับสุดยอดมากนะครับและจะบอกว่าไม่มีกลิ่นเหม็นหืนนะครับไม่เหมือนน้ำมัน fish oil นะครับไม่เหมือน fish oil นะไม่เหม็นหืนด้วยนะครับตัวนี้ดูดซึมได้ 100% นะครับร่างกายสามารถนำไปใช้ได้ 100% ไม่เหมือน fish oil นะครับดังนั้นเนี่ยดีมากๆใช้ไปเลยนะครับไม่มีอันตรายแน่นอน เนี่ย ดมได้อย่างแบบดมเข้าไปเลยสูดเข้าไปเลยไม่เหม็นหืนนะครับตัวนี้ไม่เหม็นหืนนะครับแล้วผมจะบอกว่าหลายคนอาจจะโอ้โหสีน่ากลัวจังเลยสีผสมอาหารหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามันพิเศษยังไงเวลาใช้เนี่ยใช้ไม่เยอะเลยนะครับต่อมื้อเนี่ยให้ 0.5 หรือ 1 ml ได้เลยนะครับต่อมื้อนะครับวันหนึ่งก็สัก 2 ml ไม่ผิดนะครับผมได้เลยเห็นไหมครับนี่เห็นไหมตัวเนื้อหนืดจุ๊บอย่างนี้เลยนะครับป้อนเข้าไปได้เลยหรือจะผสมกับอาหารก็ได้นะครับทีนี้ผมจะให้ดูเนื้อหลายคนอาจจะตกใจเรื่องสีแน่นอน krill เขามีความเป็น oil ที่เป็นสีส้มแบบนี้อยู่แล้วผมจะทาลงไปที่ผิวผมเลยนะครับ ดูนะครับหลายคนเห็นเป็นสีแบบนี้นะครับคิดว่าเป็นสีผสมอาหารอุ้ยสีน่ากลัวจังเลยไม่ใช่นะครับเดี๋ยวผมจะทาไปที่ผิวให้ดูเลย นี่ตัวนี้คนก็กินได้นะครับผม ในยาที่บำรุงพวกใครที่มีปัญหาเรื่องขาข้ออักเสบเงี้ยเขาก็ใช้กันนะครับเห็นไหมครับนี่ทาไปเลยเป็นตัว krill oil 100% และเห็นความดูดซึมไหมครับแม้กระทั่งกับผิวหนังไม่ได้เป็นน้ำมันแบบมันเยิ้มไม่ใช่นะครับแค่ลูบแค่ทาแล้วถ้าน้องกินเข้าไปทำไมมันจะไม่ดูดซึมถูกต้องไหมครับตัวนี้ผมเลือกแล้วว่าดีที่สุดนะครับถึงได้เอามาทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันในราคาเท่านี้ผมบอกเลยว่าไม่ได้แพงเพราะใช้ได้ครึ่งปีใช้ได้เป็นปีเลยนะด้วยเป็นเนื้อ oil ของ krill oil ล้วนๆนะครับก็จะมีความส้มแบบนี้ตรงนี้นะครับตัว krill oil เนี่ยใช้ไปแล้วไม่เปลืองแน่นอนเพราะว่าอะไรร่างกายดูดซึมไปใช้ได้ 100% นะครับหลังจากใช้ 14 วันเห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับหลังจากใช้เสร็จเนี่ย 14 วันเห็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องขนเรื่องผิวหนังที่ดีแน่นอนดังนั้นผมถึงบอกว่าน้องตัวไหนที่มีปัญหาเรื่อง black skin เนี่ยตัวนี้ทานได้เลยและจะบอกว่าใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับผมไม่ได้กำหนดว่าเอ้ยต้องรอให้น้องผลัดขนก่อนแล้วถึงจะกินตัวนี้เขาจะดูแลตั้งแต่เรื่องชั้นผิวอยู่แล้วนะครับไม่ได้ไปบล็อกให้เกิดการเสียของขนหรืออะไรก็แล้วแต่ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับสามารถใช้ได้ตั้งแต่ 2 เดือนขึ้นไปนะครับซื้อไปให้ทานได้เลยแต่เราอาจจะให้ทานสักวันหนึ่งสัก 0.5 ก็พอนะครับต่อวันนะถ้าน้อง 2 เดือนนะ 0.5 ก็ประมาณนี้จิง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 ต่อวันเลยนะสำหรับน้อง 2 เดือนนะครับใช้ไม่เยอะสำหรับน้อง 2 เดือนนะครับ เห็นไหมครับแค่นี้เองต่อวันนะแค่นี้คุณค่าทางอาหารในการบำรุงรักษาดูแลขนผิวหนังก็โอ้โห 100% แล้วแต่ถ้าโตขึ้นมาหน่อยอายุสัก 4-5 เดือนเราก็ให้ 1 ml 1 ml ก็ประมาณนี้หมดหลอดนี้เลยเห็นไหมครับนี่ให้เข้าไปเลยนะครับให้แบบนี้เข้าไปได้เลยโอเคสำหรับตัวนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับมีความภูมิใจนำเสนอมากนะครับสำหรับตัว krill oil ตัวนี้นะมันดีจริงๆนะครับแล้วก็ผมนำเข้ามาจากนอร์เวย์นะครับวัตถุดิบไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับตัวนี้ไม่ได้หาได้ง่ายๆเลยนำเข้ามาจากนอร์เวย์ซึ่งเลือกแล้วนะครับผมโดยบริษัทต่างประเทศนะครับ เป็นผู้ทำงานวิจัยให้เรานะครับผมในตัวนี้นะครับแล้วก็แพ็คมาแบบนี้หลายคนถามว่าแล้วเปิดเสร็จแล้วเนี่ยใช้ได้นานเท่าไหร่นะครับเปิดเสร็จแล้วใช้ได้นานเท่าไหร่เปิดเสร็จแล้วใช้ได้2ปีนะครับจริงๆตัวนี้เขาไม่มีหมดอายุนะครับแต่ว่าพอเปิดขึ้นมาแล้วเราอยากให้คุณค่ามันทางโภชนาการมันยังอยู่ครับไม่เกิน2ปีแต่แน่นอนเราคงใช้ไม่ถึงอยู่แล้วเนาะตัวนี้ดีมากๆจริงๆนะครับดูดซึมเร็วจริงๆกระตุ้นภูมิคุ้มกันด้วยนะครับพวกสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆด้วยนะครับน้องที่มีอาการแพ้ผิวเป็นสะเก็ดขนร่วงนะครับพวกนี้ช่วยได้ลดอาการอักเสบของข้อไขข้อข้อสะโพกเสื่อมได้ด้วยนะครับสามารถใช้เสริมในสุนัขและแมวที่มีอายุมากเพื่อป้องกันการเกิดภาวะขาดโภชนาการได้เพราะฉะนั้น สัตว์สี่เท้านะครับใช้ได้เลยน้องแมวน้องหมานะครับใช้ได้นะครับผมพวกที่มีขนพวกอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้นะครับแล้วขนจะฟูฟ่องแบบพรีเซนเตอร์ของเราตรงนี้นะครับน้องมาเฟียสุดหล่อของเราผมฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับถ้าใครอยากจะได้สินค้านะครับไปที่ Line @heropom ได้เลยเดี๋ยวเราทำลิงก์ไว้ให้นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับผมในช่วงนี้นะครับรีบๆเลยนะครับอยากให้ทดลองใช้จริงๆวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าแบรนด์ใหม่ของผม KHOON FU ตัวนี้นะครับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ